สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกล่อง เอ่อชื่อมันคือ ชุดปรับแต่งเด็คนะครับ ของชุดแสงนำทางแห่งสเตลล่านะ อันนี้สินค้านี้ในไทยมีครั้งแรกเลยนะ เราไม่รู้ว่าบล็อกถัดไปจะมีเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ ราคามันอยู่รู้สึกจะหนึ่งพันหนึ่งร้อยมั้งอ่าผมว่าประมาณเนี้ยผมคุ้นๆอยู่นะ ทีนี้มันมีอะไรบ้างก็คือมันจะมี list ด้านข้างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูด้านในว่ามีอะไรบ้างนะ list มีหลายอย่างเลย เอ่อแล้วก็มีซองอีกสิบซองนะครับนี่มีซองสิบซองตรงนี้ด้วย โอเค ก็ เอ่อ สินค้าที่เหมาะกับทุกคนที่สนใจจะเล่นนะ เพราะว่าคุณได้กล่องใส่การ์ด แล้วก็พวกเอ่อการใช้งานตรงเนี้ยคุ้มมาก พลังงานมีครบทุกแบบนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อนะ โอเค เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ มาต่อกันเลยนี่นะครับ กล่องนะครับ ก็มันซีลมาเรียบร้อยนะ จึบแล้วก็ตัดโดนกล่องแล้วก็กล่องขาดนะครับ เรียบร้อย โอเค นี่เลยนี่เลย โอ้ยยากเหมือนกันนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่ามันต้องเปิดยังไงนะครับ มันเอาไปใช้ต่อได้ไหมยังไม่แน่ใจนะ อ่า มีสกอตเทปอยู่ข้างนี้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่สกอตเทปนี่ เปิดธรรมดาได้เลย โอ้ ดันออกข้างนะครับ อุ้ย ดี โอ้โห ดีนะเนี่ย
ไม่เอาไม่เก็บได้
กลับด้าน กลับด้าน นี่ เป็น อ๋อ ถ้างั้นเปิดแบบเหมือนกล่องที่เขาใช้เก็บการ์ดกันเลยนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นน้องเต่านะ เต่าทั้งรูปเลย ด้านล่างเป็นไม่มีอะไร นี่เปิดไว้ โอ้โห ทำโคตรดีครับ งงเลย อันนี้เป็น เป็นที่คั่นการ์ดด้วยนะ ที่คั่นการ์ดด้วย ให้มา น่าจะสี่แผ่นนะ น่าจะสี่แผ่น อันนี้นะครับ แล้วก็เปิดมาด้วย อันนี้นะครับ หาไม่ได้ในกล่องไหนนะ เอ่อ แต่ไม่รู้กล่องถัดไปจะออกไหม แต่ผมว่าคงไม่แล้ว เพราะว่าญี่ปุ่นมันออกใน starter นะครับ ซึ่งเราไม่มี เพราะเราเอา promo มาแจกแล้ว ไออีวีกับโซเบตนะ อันนี้นะครับ โอเค เป็นยังไง อ่า เป็นแกะเหมือน starter นะ แกะเหมือนแกะหมากฝรั่งนะครับ แต่ว่าหายากอยู่ แป๊บนึงนะ มันต้องแกะเบาๆอ่ะ เอา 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 ยาก ครับ สะกิดเอาแล้วกันนะครับ โอเค สะกิดนิดนึงข้างๆนี่นะครับทุกท่าน นี่ แล้วก็เปิดเป็นหมากฝรั่งเลยนะ นี่ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ใบนึงไหมนี่นะครับสองใบนี้นะ สองใบนี้อุ๊ยทำไมมันเวลสวยจัง เดี๋ยวเชื่อ อันนี้นะครับตั้งไว้นี้นะครับ อ่ะอ่ามีมิวว้าที่เหลือก็จะน่าจะไม่ฟอยทั้งหมดนะ มีมิวปลานะครับป๊อปโปะสองใบ พีเจียสด้วย โอ้ยาวมาเลยอีคิลิงโกะ สติกเกอร์นี่อันนี้ครับ หายากอยู่ก่อนหน้านี้เพราะว่ามันอยู่ใน starter ซะหลายใบนะ เด็กคอยาว นี่เคาน์เตอร์หายากอยู่โหนี่ก็คุ้มนะ สองใบเหลือเชื่อ นี่พลังงานนะครับ สวยมาก ไม่ฟอยยังสวยนะ อ่าสิบสองใบนะ มันเขียนว่ามันให้มาสิบสองใบ ปึ๊บนี่ไฟนะครับ ไฟ อุ้ยผมว่าสวยจริงนะ วันหนึ่งถ้าออกทองนี่เหลือเชื่อแน่นอนนะครับ โอ้ยน้ำโคตรสวย
น้ำขี้โกงอะ
เออ น้ำน้ำนี่วันหนึ่งทอง ถ้าทองเป็นอย่างนี้นี่ ผมว่าอาจจะสู้ซอชิวได้นะ ขอให้มี การ์ดพลังงานทองมา ล้มซอชิวนะครับ ซอชิวนี่มันเวอร์เกินไปแล้วนะ อ่าทีนี้นะครับ ลูกแก้วคริสตัลนะเป็นบอลที่เอาไว้หยิบ คริสตัลหนึ่งใบขึ้นมือนะครับร่างไหนก็ได้นะ อันนี้ผมว่ามีอนาคตแน่นอนนะครับ ตอนนี้ ยังไม่มีจากบล็อกไหนนะครับ ออกแค่ starter เอ้ยออกแค่ชุดนี้เท่านั้นนะ อ่า ถ้ามันไปออกชุดหน้าไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่าให้มาสี่ใบเลย บันทึกเพื่อน โปรฟินอีกสองแน่นอน เนตสอง hyper สี่ ลูกอมโบเกเกียซับเปลี่ยนบอทนี่ พลังงานมาอีกชุดหนึ่งแล้ว เอ้ยสวยจริงๆนะ ผมว่าไม่ต้องใช้ฟอยล์เลยนะ โอเคนะครับ อันนี้จิตโอ้โหสวยจริงว่ะ นี่ ขอแค่ฟอยล์ขอแค่ทำฟอยล์มาเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยนะครับ จึบ อ่ะแล้วก็เครื่องรางแห่งความกล้าครับ มันจะมีสามแพ็คนะทุกท่าน ก็ไม่มีอะไร เครื่องราง โอ้ยนี่ดิสนะ อันนี้ ค่อนข้างจะดี คามัสึ เราจะโมกงานวิจัย เปปเปอร์อีกสองบอสนะครับ ห้างบิตคอร์ดโบเท่านี่ของจริง ตอนนี้ราคาตลาดอยู่ประมาณร้อยสามสิบร้อยห้าสิบนะสองใบนี่สามร้อยแล้ว เหลือเชื่อนะครับ อุ้ย น้ำสวยสุดแล้วเท่าที่ดูเลย โอ้โหเหล็กเด็กเหล็กไม่ค่อยสวยเลยนะ
เอาใบแอด
เหล็กนี่ เหล็กนี่ช่วงนี้ไม่ถึงเวลาของเขานะ อ่ะอันนี้อะไร อันนี้เป็นน่าจะสอนเล่นมั้ง เอ่อ อธิบายเทคเฉยๆนะ อันนี้ก็มีเว็บไซต์เทรนเนอร์ให้สแกนด้วยนะ โอเค ก็ไม่มีอะไร นี่แล้วก็มีสิบซองนะ สิบซองนี่ก็แล้วแต่ทุกท่านว่า ผมว่า rate มันน่าจะคล้ายๆไอ้ไอ้นี่นะนี่มีมีที่คั่นนี้ด้วยนะ ก็กล่องเอาไปใช้ได้นะครับ เรทน่าจะคล้ายๆไอชุดชุดชุด ชุดสิบซองอ่ะชุดแพ็ค จัมโบ้ครับ เปิดเลย อันนี้บอกให้รักของลูกค้ามาเปิด เหลือเชื่อนะถ้าออกดีๆนี่เฮเลยนะ อันนี้จบรีวิวแล้วนะครับที่เหลือเป็น สุ่มซอง ใครอยากลุ้นก็ ดูได้เลย เดี๋ยวผมเปิดไปที่ทีเดียวเผื่อใครอยากจะข้ามวิดีโอก็ข้ามไปตอนท้ายได้นะ เพื่อการกระชับนะครับ อ่ะสิบซองพอดีนะ อ่ะกล่องมือมีสอบถามไหมหรือถ้ามีสอบถามนี่ผมว่าแบ่งออกมาจากกล่องนั่นแหละครับไม่ได้เอามาจากไหนหรอก จึ๊บอุ้ยก้อนแรงดึงดูดนะครับ อ่ะ โอ้ยโห มาว่ะตัวนี้ ฮึบอุ้ย ของจริง เอ อาร์ มาหนึ่งนะครับ เหรียญจะเป็นไงเดี๋ยวรู้เลย อันนี้เราไม่ได้แยกเลทไว้ให้นะครับเพราะผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีเลทอะไรนะน่าจะออกมั่วนะ น่าจะแบ่งเลทจากในกล่องสามสิบซองมายัดยัดยัดให้ครบสิบนะครับ เฮ้ย โอ้ยสองตัว อืมฟอยหนึ่งใบนะครับ ขอ เอส เอ อาร์ แล้วกันนะไม่ขออะไรมาก อืม จิตยึดติดของอาคูมานะครับ ฮึบโอ้โห เดี๋ยวเชื่อ เพื่อนๆอย่าลืมไปแข่งงานพรีเมียร์บอลครั้งแรกของซีซั่นนะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลานะครับ ตอนนี้เว็บ Official เปิดรับสมัครแล้วนะใครสมัครไม่ทันนี่อดแข่งนะครับบอกให้ เฮ้ยล่างแรกล่างแรก เฮ้ย โอ้ขอ เอส อาร์ ใบหนึ่ง ได้ไหม เฮ้ย ฮึบ เอสเบิร์นนะ เห็นโอ้ยไปวางผิดที่นะ อ่ะสุดท้ายสุดท้าย เฮ้ยสุดท้ายมีขอบอ่ะ เฮ้ย เอออาเฉยๆนะครับโอ้โหโอ้ยมีทำเป็ดแก้วโหด้วยนะครับ โอเคจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับทุกท่านสนใจสั่งซื้อ ได้นะครับทักมาในเพจร้านได้เลยนะ Shopee บางทีผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงได้ของมันเหลือน้อยนะครับเดี๋ยว แพ็คไว้ไม่ทันนะ นี่เลยนะครับ มันชื่อเอ่ออ้าวผมจำชื่อไม่ได้ ไปแล้วแล้วเนี่ยกล่องมัน กล่องมันชื่อ ชุดปรับแต่ง deck เอาทางนี้ดิชุดปรับแต่ง deck แสงนำทางแห่งสเตลล่านะครับ ภาษาสั้นๆเนี่ยเขาเรียก build box นะ ภาษาของญี่ปุ่นเขาเรียก build box ก็ประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมหามาใช้กัน ผมว่าคุ้มแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ